สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้ว วันนี้พามาเข้าครัวจ้า พามาทำกับข้าวมายำเห็ดจ้ะไปเก็บมาเมื่อวานได้มาหน่อยนึงจ้ะทุกคนพอได้ยำ ไปดูกันเลยเนาะ นี่จ้ะทุกคน จะยำเห็ดเขาเรียกอะไรเห็ดแม่มดไปได้มาแล้วก็เห็ดชวามมาทุกคน ให้ดูได้มาแค่นี้แหละเนี่ย ก็พอได้ต้มอะไรเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยจะมายำ ทำคลิปสักหน่อยทุกคนเนี่ย น่ากินเนาะ ต้มตั้งหลายน้ำเนี่ย จะยำแล้วลูกเขากลับมาก็จะได้กินด้วย ยำเห็ด ตอนแรกว่าจะผัดก็เลย ยำดีฝ่านี่เตรียมเครื่องไว้แล้วทุกคน ก็จะมีหอมซอยมะนาว แล้วก็ ถั่วหมาเทศมะเขือเทศแล้วก็พริก พริกก็มีแต่ทุกเขียวเก็บมาจากสวนทุกคนมันไม่แดงแล้วแดงๆกินหมดแล้ว ก็เลยเอาพริกแห้งมาผสมหน่อย มะนาวแล้วก็จะเติมน้ำปลาร้าหน่อยตอนแรกว่าจะใส่ข้าวคั่วด้วยไม่รู้จะใส่เปล่ากลัวไม่อร่อย มีผงชูรสแล้วก็เกลือนิดน้ำปลาหน่อย ดูเนาะทุกคนใส่ไปเลยเครื่อง ยำ แบบง่ายๆถ้าผัดมันก็ ใส่ทั้งซอสทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดทุกคน แบบนี้ดีกว่า มะนาวก็ถ้าไม่เปรี้ยวก็ เตรียม มะขามเปียกไว้เติมแล้ว มะนาวมีอยู่แค่นี้ นี่จ้ะทุกคน มะนาวครึ่งลูกเอง หั่นเป็น4 ชิ้น ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่มะนาว เม็ดหล่น ใส่พริกตั้งเยอะนะสีเขียวมันไม่ค่อยเผ็ดทุกคนนะมันเริ่มหนาวแล้วแต่ป้าเพนก็ยังถอนมาไม่หมดวันนั้นถอนมา 3-4 ต้น เอาไว้ให้มันแก่หน่อยปีนี้ ลงรุ่น2ไม่ทันเก็บรุ่นแรกลงไว้นิดเดียว 3-4 ต้นก็ได้กินหน่อย รุ่น2เลยแดงไม่ทันทุกคนมันจะเขียว โอ้ยแดดมือ ไม่ใส่ถุงมือ เขียวดกเลย พริกไทยไงเอาพันธุ์พริกไทยมาแกะเม็ดแล้วก็ เอาลง เหยาะผงชูรสหน่อย ทุกคน แล้วก็ เกลือสักหน่อย เกลือ น้ำปลาร้า น้ำปลาหน่อยแล้วก็น้ำปลาร้าทุกคน น้ำปลาแค่ให้มันหอม ใส่น้ำปลาร้าอร่อยกว่า น้ำปลาร้าที่ใส่ส้มตำอ่ะทุกคน ใส่ปลาร้ามันนัวๆ อย่างเงี้ยก็อร่อยแล้ว ได้มื้อหนึ่งเลยทุกคนเลย เห็ดแม่มดมั้งเขาเรียกเนาะที่ว่า กอแดงๆแข็งๆอ่ะ เอามาต้มป้าเพนต้มทั้งสองน้ำ ต้มน้ำทิ้ง เดือดแล้วก็น้ำทิ้งแล้วก็ต้มอีกน้ำหนึ่ง ล้างอีกน้ำสองสามน้ำจนว่าหมดสีอ่ะ ก็เหลือเหลืองสวยเลยน่ากิน ป้าเพนชอบกินนะมันกรุบกรุบ ชอบกินยิ่งกว่าเห็ดผึ้งอีกเห็ดผึ้งมันลื่นน่ะทุกคน มันจะเป็นเมือก แล้วเห็ดไอ้นี่มัน แข็งแข็ง ยิ่งตัวมันแล้วยิ่งแข็ง ตัวเล็กๆอ่ะอร่อยแล้วก็เห็ดชวัมอีกอร่อย ไม่รู้เขาเรียกอะไรเห็ดชวัมป้าเพนก็เรียกตามในหนังสือ เห็นเขาเรียกแต่ละที่ไม่เหมือนกันทุกคน กอมันเหมือนฟองน้ำอ่ะเนาะ เห็ดฟองน้ำอ่ะ เห็นไหม ได้ ไปเก็บ ไปกันตั้ง3 คนทุกคนไปเดินเล่นด้วยนั่นแหละ ผัว พาไปเดินเล่นด้วยก็ไปหน่อยค่ะเขาว่านะ อ่อนเค็ม ใส่นี่ดีกว่าน้ำปลาร้า ไม่ค่อย เค็มเท่าไหร่ขนาดใส่เกลือด้วยนะต้องใส่ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อาศัยนี่หน่อย มะขามเปียก เตรียมบี้ไว้แล้วแช่น้ำร้อนไว้ นี่ มะนาวมีน้อย ถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะหอมเนาะ ลืมหาเอาข้าวคั่วออกมาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ กินอย่างนี้อร่อยกว่า น่ากินเลยมื้อกลางวันกับลูก สามีเขากินโวตทอดโวตไม่ให้สองอัน ป้าเพนก็กินไอ้นี่ไม่กินข้าวนะทุกคน กินไอ้นี่เล่นสัก ถ้วยเล็กๆก็ใช้ได้แล้ว พริกเขียวมันไม่ค่อยเผ็ดจริงป้าพินชิมมันก็ไม่ค่อยเผ็ด มันยังไม่ค่อยแก่ไง ลูกเข้ามาเคี้ยว เขาบ่นแม่ทำอะไรไม่เผ็ดเลย เห็ดชวำ อร่อยแล้วทุกคน แต่ว่าอ่อนเผ็ด น่ากินเนาะ เต็มเลยเนี่ย <laughs> เก็บมาได้แค่นี้แหละ <laughs> ได้ถ้วยหนึ่งพอดี ฝนมันตกไล่ด้วยทุกคน เมื่อวานนี้ฝนตก ตอนบ่าย ประมาณ 4-5 3-4 โมงอ่ะมันตกอ่ะ ป้าเพนเลยต้องออกจากป่าเห็ด เก็บได้สักชั่วโมงนึงได้แล้วมั้ง ก็เลยได้มาหน่อยนึง ไม่รู้เขาเก็บกันที่ไหนเนาะเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยดูใน TikTok แถวบ้านป้าเพนไม่ค่อยมี ดูสิ น่ากินเลยอันนี้น่ะ เดี๋ยวชิมให้ฟังเด้อ กรุบกรุบดี เคี้ยวให้ฟัง อร่อยทุกคน กรุบกรุบเลย แค่นี้แหละ เห็ดยำป้าเพน ได้พอกินทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า วันนี้มากินยำเห็ดกับป้าเพนเนาะ ยำเห็ดแม่มดเขาเรียกอะ เห็ดผึ้งอะ เห็ดผึ้งแม่มดน่ะทุกคน มันแข็งๆอร่อยดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ให้เห็นหน้าหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า thank you บ๊ายบาย